สวัสดีครับผม แฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกคนทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 2 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับ มาเบิ่งงัวเถาบดนะครับเนาะ เถาออกแดงๆ นะครับผม นี่นะครับเนาะ แม่ลูก ที่ FC คอมเมนต์มาเลยครับเด้อ อยากได้เถาๆ บดๆ ว่าซั่นครับ นี่นะครับเนาะ เถาๆ บดๆ ออกบราห์มันเลือดร้อยพร้อมครับ แต่ก่อนนี่หลักแสนนะครับเด้อ ก็ถึงมื้อนี้ก็บ่ถึงแสนครับผม ครึ่งแสนเนาะครับเนาะ มันมาได้ตัวเดียวเด้อครับเด้อ ราคาครึ่งแสนนี่ ครึ่งแสนราคาสองตัวครับผม แม่ลูกลูกผู้คู่นี้นะครับผม แม่ลูกลูกผู้ ลูกเพิ่นก็ได้ 4-5 เดือนเนาะครับเนาะ ลูกเพิ่นก็เหง้าหางใหญ่คือแม่นะครับ แบบเดียวกับแม่เลยเนาะครับเนาะ คนนะครับ เหง้าหางเพิ่นใหญ่เป็นใหญ่ ขาเพิ่นทกนี่ ทกแตะบาดแรกเด้อครับเด้อ ราคาไม่ แต่ก่อนนี่แสนหนึ่ง แต่ซุมื้อนี้ครึ่งแสนนะครับเด้อ ขึ้นมาอยากได้ก็ทักมาโทรมา แม่เพิ่นพร้อมผสมนะครับเด้อ ที่สำคัญ คัดเลือกพ่อพันธุ์ได้เลย ไว้ถ่าได้เลยนะครับเนาะ สำหรับงัวแม่ลูกคมนี่ แม่ลูกลูกผู้ครับผม ส่งให้ทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ฟรีครับผม เอา ลูกเพิ่นเชื่องนะครับเด้อ เชื่องครับนี่ นี่ครับ แม่ลูกชุดนี้ เฮ้ย ไม่ได้อะไรนี้ครับ ไป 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 จี ก็คือ ไป ไป หาแม่ หาแม่ไป นะครับ ตัวลูกเพิ่น อยากจ่ายลูกดีนะครับเด้อ งัวเพิ่งได้ลูกสองตัว ตัวนี้ครับผม ตัวสามรอสมนะครับเนาะ นะครับ ราคาบ่ถึงแสน ครึ่งแสนครับผม เพิ่นมักอยากได้ก็โทรมาหาฮั้วเฉาเย่าครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเนาะ 0963919939 ครับผม เบอร์โทรฮั้วเฉาเย่าเด้อครับเด้อ ติดต่อกับฮั้วเฉาเย่าโดยตรงเลยครับ สำหรับแม่ลูกคมนี่นะครับเนาะ